ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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 
จะดูข้างในมันข้างในมันข้างในมันเป็นอ่าเสียหายอย่างไร ดูภายดูข้างในมันเสียหายมากน้อยแค่ไหน น็อตเบอร์แปด ไปดู อาจจะจะผ่าเลยครับจะผ่าเลยทีนี้ ถอดน็อตก่อน น็อตเบอร์แปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัว หกตัว หกเจ็ดตัว สามห้าเจ็ด ครับ น็อตเจ็ดตัวถอดน็อตเบอร์แปดออกก่อน เจ็ดตัวครับ จะทำการถอดน็อตเบอร์แปดออกก่อนครับ นั่นก็รู้เลย ก็จะถอดนั่นออกก็โอ้โห ถอดง่ายอยู่ มันจะแน่นอีก จะตรวจสอบความเสียหายภายในว่ามันเสียหายแค่ไหนครับ ความพวกนี้ซ่อมซ่อมไม่ได้แล้วนะครับมันพัง น้ำมันแตกครับหาได้ลองไว้ ซับน้ำมันก่อนครับซับน้ำมัน เห็นน้ำมันแดงๆดูเพจก่อนนะดูเพจก่อนนะครับ เออ นี่นะครับมันแดงนะครับน้ำมันแดงๆเนี่ย นี่น้ำมันแดงๆครับน้ำมันสนิมกินไปดูเพจก่อนนะครับเพจเป็นเป็นเป็นเพจเป็นเป็นแบบไหนบ้างอย่างไรบ้าง เออ เออเพจมันก็ไม่ ไม่แดงคือว่า แต่ว่าเพจมันอ้านะครับ รู้สึกว่าเพจมันจะอ้านะครับเพจเนี่ย หน้ามันถึงไม่มีแรงเพราะ มันถ้าเพจอ้าปั๊บมันจะไม่มีแรงนะครับ แต่ว่าสนิมมาจากไอตัวไดเออร์ นะครับ มันสนิมเหมือนกันสนิมเหมือนกันนะครับมีสนิมเหมือนกัน แต่สนิมไม่ค่อยเยอะแต่สนิมมาจากไดเออร์แน่นอนครับ ไดเออร์ที่ ทีนี้ก็มีสนิมเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่เยอะ แสดงว่าไดเออร์ เป็นสนิมแล้วสนิมมันจะออกมาจากไดเออร์ครับสีแดงๆ ครับ แล้วมันจะมาเข้ามาอยู่ในคอมพิวเตอร์ ว่าเทน้ำมันออกมานี่แดง แดงเป็นน่าตกใจนะครับ เพจมัน รู้สึกว่าเพจมันจะอ้านะครับ เพจมันไม่สนิท ตรวจสอบดูเพจว่ามันมันมันอ้าหรือเปล่าครับ เพจหลังนี่โอ้โหเพจฮัก เพจแตกครับเพจแตก เพจแตกครับเพจแตกหน้าไม่มีแรงครับ เพจแตกนะเพจหักไปเลยครับ โอ้มันคอมถึงไม่มีแรงครับ คุณจะเพจมันเสียหายตัวนึงก็ไม่มีแรงนะครับเนี่ย คอมเพจหักไปแล้วครับ เพจหักครับเพจหักไปหนึ่ง เพจหักตัวนึงก็ใช้ไม่ได้แล้วครับเพราะว่ามัน กำลังมันจะ หายไปเลยตรงเนี้ย เพจหักครับเพจหัก เพจหัก เพจ แตกครับเพจแตกข้างหน้าคอมมันไม่มีแรง สนิม อ่าน่าจะมาจากไดเออร์ครับตัวสนิมเนี่ย ตัวสนิมน่าจะมาจากไดเออร์ครับ อันนี้เจ็ดสูบนะมีเก็บสูบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดสูบครับตัวนี้ น้ำมัน เพจแตกครับหน้ามันถึงไม่มีแรงครับเพจหักไปนิดนึง นะครับเพจหักไปนิดนึง ไปดูข้างใน ข้างในเป็นไงบ้าง ข้างในก็สนิมเหมือนกันครับมีสนิมเหมือนกัน แต่ก็ไม่ถึงกับเลวร้าย มีสนิมเหมือนกันข้างในเนี่ย แต่ก็ไม่ถึงกับ เลวร้ายเท่าไหร่แต่รถคันนี้จอดจอดเยอะครับจอดน่าจะจอดไม่นาน น่าจะจอดไม่นานครับจอดไม่นานแล้วสนิมมันจะ กินนะ พวกน้ำมันคอมมันจอดเออถ้าน้ำมันคอมทิ้งไว้นานๆมันก็เป็นสนิมได้เหมือนกันนะครับ น้ำมันคอมน้ำยาแอร์นะครับ มันต้องมีการหมุนเวียน ถ้าไม่หมุนเวียนมันก็จะเกิดสนิมได้ ลูกสูบอยู่ประมาณนี้ลูกสูบนะครับ สูบอยู่ประมาณนี้นะครับ ลูกสูบอยู่ประมาณนี้นะครับก็หมุนแค่นี้ อ่าเรียกว่าสั่งด้วย control valve นะครับนี้ control valve เป็นตัวสั่งงานให้คอม อ่าลูกสูบนี่ทำงานมากทำงานน้อยนะครับ จะหมุนให้ดู ถ้ามันหมุนเวียนลูกสูบมันจะไม่ทำงานนะครับ หมุนยังไงก็ลูกสูบไม่ทำงานนะครับ เพราะว่ามันจะ ไม่มีกำลังอัดมันต้องทำกำลังอัดก่อนถึงจะทำงาน คอมต้องมีกำลังอัดก่อนครับต้องมีทำงานเนี่ยคอมต้องมีกำลังอัดมันต้องยกยกตัวเองให้ก่อนมันต้องอัดกำลังอัดเข้าในลูกสูบก่อนนะครับ มันถึงจะทำงานเนี่ย ต้องมีกำลังอัดอย่างเงี้ย อ่า control valve ทำให้คอมกำลังอัดมากกำลังอัดน้อยอย่างเงี้ย มันจะควบคุมกำลังอัดของคอมเพรสเซอร์แอร์ คือตัว control valve นะครับ control valve อยู่นี่ เดี๋ยว ไม่น่าแบบมันถึงไม่ไม่มีแรง หาอะไรเทน้ำมันก่อน ทน้ำมันคอมเทออกมา มันมีสนิมไง สนิมนี่น่าจะมาจากไดเออร์นะครับสนิม แล้วมันก็เข้าที่คอม อ่าครับที่คอม สนิมนะครับสนิมมันเทไป ไป บ้างแล้วบ้างแล้ว อ่าเรามาพูดถึงกรณีที่เพจหัก เพจหักมันก็จะมีส่วนเกี่ยวกับแผงคอนเดนเซอร์ระบายความร้อนถ้า high pressure มันสูงนะครับ high pressure สูงมันจะมันจะทำให้เพจเราอ้าขึ้นอ้าขึ้นมันดันมันจะดันเพจเราอ้าอย่างเงี้ยครับ high pressure มันสูงมันจะดันเพจเราก็อ้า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 มากว่าเพจเราก็หักได้ครับ เออ นะครับพอไปเพจนี้หักปั๊บไอ้พวกนี้มันก็รอดเพราะว่ากำลังอัดมันจะออกทางนี้ละกำลังอัดมันไม่ได้ขึ้น มันไม่ได้ขึ้นกับพวกลูกสูบนี้ละถ้าลูกสูบตัวใดตัวหนึ่งมีปัญหามันก็ทำให้ กำลังอัดมันเล็ดลอดออกไปได้ครับ เนี่ยนี่หักเกิดจาก high pressure สูงนะครับตัวนี้ พอมันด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 ันปั๊บมันจะหัก พอดันดันดันมากๆมันก็หักเป๊ะนะครับ แต่ดีที่มันไม่หลุดไปข้างนอกเพราะมันจะ มีตัว พวกอื่นกันกันไว้อยู่ นะครับเนี่ย พอดันมากก็หักเป๊ะเลยนี่คือ high pressure สูงมันจะดันพวกนี้หักถ้าดันพวกไอ้พวก พวกนี้อ้าดีครับพวกนี้จะอ้านะครับมันจะดันทุกทุกตัวตัวอันทุกตัว อ้าหมด พออ้ามันก็จะไม่มีแรงนะครับที่สังเกตมันจะ มันจะแอนแอนขึ้นมานะครับจะแอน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 ไปทางนู้นนะ สังเกตมันจะแอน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 อย่างเงี้ยมันจะแอนแอนไปแอนแอนมา มันจะไม่ธรรมดาต้องออกมา ต้องมาทางนี้นะครับแต่รู้สึกมันจะแอนทางนี้นะนี่ก็จะแอน แอนมาหน่อยตัวนี้ต้อง ดัดเมื่อกี้นะครับตัวนี้มันจะแอนแอน แอนมันจะแอนออกมาคือมันถูกดันดันดันมากแล้ว pressure มันสูงคือเกี่ยวกับแผงคอนเดนเซอร์นะครับแผงคอนเดนเซอร์ตัวนี้มันระบายไม่ออก พอ high pressure มันสูงมันก็จะดันให้เพจ แตก เพจแตกคอมเราก็จะไม่มีแรงครับ เพจอ้าเพจอ้าก็เพจอ้าเนี่ยก็ไม่มีแรงเพจแตกก็คอมนี่ใช้ไม่ได้แล้วครับเพจแตก นะเพื่อเพจแตกแบบนี้ก็ใช้ไม่ได้นะครับ นี่พูดถึงสาเหตุของเพจมันหัก เพจมันหักเพจมันแตกเพจมันอ้าก็เกิดจาก high pressure มันสูงนะครับการระบายของระบบแอร์ไม่ดีนะครับก็ทำให้ high pressure สูง คอมเราก็พังนะครับอ่าได้อ่า น้ำมันดำๆนั่นน่าจะมาจาก dryer ครับ dryer ที่ใช้อายุมานานๆแล้วก็ พวก dryer เหล็กมันชอบมีปัญหาเรื่องสนิมครับ รถคันนี้คือรถคันนี้สงสัยเคยจะไม่เคยเปลี่ยน dryer เลยมันไม่เคยเปลี่ยน dryer เลยครับแต่ใช้นานๆนี่ก็ไม่ดีนะครับ รถมามันใช้มานานแล้วหลายปีแล้ว รถคันนี้ก็หลายปีแล้วครับ ดูสาเหตุที่เอาหน้า หน้าคัดออกยากนะครับสนิมมันกินนะครับสนิมมันกินนะ หน้าสนิมทั้งนั้นเลย เอาหน้าคัดออกยากก็สนิมมันกินเนี่ยสนิมกินแกนใช่ไหมครับ สนิมมันกินที่แกน พอใช้นานๆพวกนี้ จะโดนน้ำเนี่ยพวกนี้สนิมทั้งนั้นเลยเนี่ย แดงนี่คือสนิมนะครับสนิมเนี่ย นี่ผมฉีดโซเน็กเข้าไปนะครับฉีดโซเน็กเข้าไปแล้วมันถึง คลายตัวออกมาบ้างแล้ว สนิมกินทั้งแกนนี่ออกยากครับ นะครับสนิมกินเนี้ย ถ้าใส่ไปเงี้ย เดี๋ยวเราดึงออกก็ดึงออกยากเหมือนกันนะครับพวกนี้จะเข้าง่ายออกง่ายตัวเดินโซ่นะครับจะเข้าง่ายออกง่ายนะครับตัวนี้ เออ เข้าไปแล้วก็จะออกยากครับ ถ้าสนิมกินมันจะ เกิดการขยายตัวแล้วสนิมเมื่อพวกสนิมมันโดนน้ำมันเกิดการขยายขยายตัวมันก็จะแน่นนะครับ มันแน่นครับมันแน่นเนี่ย จะหมุนมันก็หมุนอย่างนี้นะครับ ถ้ากำลังคอมไม่มีกำลังอัดมันก็อยู่แค่นี้นะครับมันจะไม่เลย มันต้องมีกำลังอัดก่อนครับคอมต้องมีกำลังอัดก่อนนะครับมันจะมันต้องยกตัวขึ้นมาเงี้ยมันถึงมีกำลังอัดครับเนี่ย แล้วถึง อ่ามีกำลังอัดถ้ามันไม่ยกตัว มันก็ไม่มีกำลังอัดนะครับ แต่เพราะอย่างเงี้ยถ้ามันหมุนอย่างเงี้ยคือคอมจะไม่มีแรงเลยครับ คือนั่นคือ control valve มันเสียครับมันจะไม่อ่าควบคุมกำลังอัด ของคอมเพรสเซอร์ไม่ได้มันก็จะปล่อยให้กำลังอัด คอมเป็นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือคือ control valve ไม่ทำงานครับมันจะหมุน มันจะหมุนอย่างเดียวคือ control valve เสียครับ มันจะเสียมากเสียน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับตัว control valve ครับ สรุปตัวคอมเพรสเซอร์ตัวนี้ก็ใช้ไม่ได้นะครับใช้ไม่ได้ เพราะเพจมันแตกครับเพจแตกตัวหนึ่ง แล้วก็เพจมันอ้าด้วยนะครับอ้าอ้าหมดทุกตัวเนี่ยตัวนี้เพิ่งจะอ้าหมดแล้วครับพวกนี้ อ้าหมดแล้วก็ เพจอ้ามันก็ไม่มีแรงเพจแตกก็ยิ่งหมดสิทธิ์เลยครับ ครับเพจแตกไปแล้วครับเพจแตกไปหนึ่ง เพจ discharge แตกครับถ้าพวกนี้มันความร้อนสูง มันก็ทำให้เพจแตกอย่างเงี้ยครับ สรุปแล้วคอมลูกนี้ก็ ใช้ไม่ได้นะครับ ก็ต้องทิ้ง ทิ้งอย่างเดียวนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้จบเพียงนี้นะครับตรวจสอบภายในแล้วก็ เจอสาเหตุนะครับที่มันไม่มีแรงคือเพจมันแตกครับคันนี้ คอมตัวนี้นะครับ ดีที่ลูกค้าตัดสินใจเปลี่ยนนะครับ แล้วที่สนิมมันก็ถ้าเป็นสนิมสนิมมันก็คือมาจาก dryer นะครับ ตัวสนิมมาจาก dryer ครับพอจาก dryer มันจะออกจาก dryer มา เข้าสู่ระบบ คอมแอร์ มันก็จะเข้าไปทั้งทั้งระบบเราไปอยู่ในคอยเย็น คอยร้อนอะไรพวกนี้จะเข้าอยู่ทั้งหมดดีที่นี้ ดีที่ผมเปลี่ยนคอยเย็นใหม่คอยร้อนใหม่นะครับ เปลี่ยน dryer ใหม่นะครับเปลี่ยนคอมใหม่ให้ด้วยนะครับ ปัญหาพวกนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นแล้วโอเคครับ โอเคคลิปนี้จบเพียงนะครับ